สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านของพวกเรา Overhorn Sound Bangkapi ในวันนี้ผมมีอะไรเจ๋งๆ มาให้ชมกันอีกแล้วครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงในรถ และอยากได้ประสบการณ์การฟังเพลงที่พิเศษดียิ่งขึ้น วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้กับรถ Honda HR-V ที่จะเปลี่ยนรถของคุณให้กลายเป็นสตูดิโอเคลื่อนที่เลยนะครับ เวทีเสียงที่เปิดกว้างมาจากทุกที่ทุกทางโอบล้อมผู้ฟังอย่างเรา การเลือกลำโพงที่ถูกต้องก็มีส่วนสำคัญครับ ช่วยให้ได้มิติเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้น คันนี้เราจึงเลือกใช้ชุดลำโพงแบบ 3 ทางนะครับลำโพง 3 ทางเขาจะมีการแยกกันของชุดลำโพงที่มากกว่าลำโพง 2 ทาง ซึ่งจะประกอบไปด้วยลำโพงที่ตอบสนองย่านเสียงสูง นั่นก็คือเจ้าลำโพง tweeter และถัดมาก็เป็นลำโพง mid range ที่ตอบสนองช่วงของเสียงกลาง นั่นก็คือเจ้าลำโพง 3 นิ้วนั่นเอง และลำโพงสุดท้ายลำโพงที่ตอบสนองย่านเสียงกลางไปจนถึง mid bass นั่นก็คือเจ้าลำโพงวูฟเฟอร์นั่นเองครับ ในเซตนี้ครับลำโพงทั้ง 3 ตำแหน่งจะช่วยกันในเรื่องของการตอบสนองความถี่ ผ่านเจ้าตัวกล่อง Passive Crossover นะครับทำให้เสียงนั้นมีความกลืนกันได้เสียงที่มีความเป็นเนื้อเดียวกันน่าฟังมากยิ่งขึ้นครับ และแน่นอนเราไม่ลืมที่จะติดตั้ง DSP หรือ Digital Sound Processor ที่จะช่วยปรับแต่งเสียงให้เหมาะกับห้องโดยสารของรถ Honda HR-V ของเราครับ ไม่ว่าคุณจะฟังเพลงแนวไหน DSP จะทำให้ทุกเพลงมีคุณภาพเสียงที่ดีที่สุด ชุดลำโพงที่ติดตั้งเข้ากับแผงประตูด้านหลัง คันนี้เราเลือกใช้เป็นลำโพงแบบ 2 ทาง ซึ่งครับก็เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และยังช่วยเสริมความเป็นมิติเสียงให้กับผู้โดยสารทางด้านหน้าด้วยครับ ก็เลือกใช้ครับลำโพง 2 ทางแบบแยกชิ้น ก็จะประกอบไปด้วยครับลำโพงวูฟเฟอร์ทางที่ 1 แล้วก็ tweeter ที่จะติดตั้งเข้ากับแผงประตูรถครับ มาพร้อมกับ wiring สายมาหากล่อง Passive Crossover สำหรับเซตนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ และสุดท้ายนี้ซับวูเฟอร์ของเราเจ้าตัวนี้จะช่วยเพิ่มพลังเบสให้กับเพลงของคุณทำให้คุณผู้ชมรู้สึกถึงพลังเสียงเบสที่ลึกและหนักแน่น ราวกับว่าคุณผู้ชมนั่งอยู่หน้ากลางคอนเสิร์ตเลยทีเดียวนะครับ